สวัสดีครับ ผมนายเสริมศักดิ์อ้ายพุกนะครับ คุณครูจากโรงเรียนวังตะกูราษฎร์อุทิศนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอย่างดีเลยนะครับ ที่ได้ออกมาจากห้องเรียนนะครับ เพื่อมาที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ศูนย์ชัยพัฒนาการเกษตรสิรินธรนะครับ วันนี้เรามาที่นี่เนี่ยเพื่อจะมาถอดบทเรียนจากศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับ ให้กลายเป็นห้องเรียนนะครับ ที่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนของเราเนี่ยนะครับ สามารถมุ่งสู่สมรรถนะที่สำคัญ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ซึ่งจะมีกี่ศูนย์การเรียนรู้นั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับวิทยากรเนื้อหอมของเรานะครับ คุณนพรัตน์อุนานันท์นะครับ หรือพี่เฟียสของเรานะครับ พี่เฟียสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เฟียสครับอ่า อย่างอื่นเลยอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรถึงเกิดโครงการนี้มาได้ครับพี่เฟียส
ค่ะ ที่มาที่ไปก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณจรัสศรีจินดาสงวนเนาะ ท่านเป็นเจ้าของที่ที่เดิมก่อน แล้วก็ท่านได้มอบที่ตรงนี้ให้กับทางมูลนิธิชัยพัฒนาโดยน้อมเกล้าน้อมถวายสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะคะ ก็ได้ได้พระองค์ท่านก็ได้รับสั่งในเรื่องของการทำโรงเรียนก็คือศูนย์สาธิตด้านการเกษตรนะคะ
ครับก็คือว่าโรงเรียนตรงนี้ก็เปรียบเหมือนโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนใช่ไหมครับพี่เฟียสที่ชาวบ้านหรือแม้แต่นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้แอบเห็นเมื่อช่วงเช้ามีโรงเรียนมาดูงานด้วยใช่ไหมครับพี่เฟียสเห็นว่าได้ทำกิจกรรมหลายอย่างใช่ไหมครับทีนี้มันจะตอบโจทย์กับทางโรงเรียนของเราครับพี่เฟียสคือเราต้องการจะพาเด็กนักเรียนเนี่ยออกมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนเหมือนเป็นการขยายขอบเขตการเรียนรู้ออกมาสู่นอกรั้วโรงเรียนเนี่ยครับพี่เฟียสทีนี้อยากจะรู้ว่าถ้ามาที่เนี่ยครับพี่เฟียสเราจะสามาสามารถทำอะไรได้บ้างครับมี
ใช่ค่ะ ค่ะมีค่ะ ใช่ค่ะ
ฐานอะไรบ้างหรือแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างครับพี่เฟียสพอจะแนะนำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ของเราเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรกรรมโดย น้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็พอเพียงนะคะ เข้ามาใช้โดยใช้หลักปรัชญาของพระองค์ท่านนะคะ ของรัชกาลที่เก้า ก็จะมีในเรื่องของจุดเรียนรู้ทั้งหมด หก เรื่องนะคะ ก็เรื่องแรกจะเป็นการปลูกพืชผักแบบปลอดภัยนะคะ สองก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก สามก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ สี่ก็จะเป็นด้านประมง ก็จะมีกบนา มีปลานิล ปลานิลดำ ปลานิลแดงนะคะ ส่วนอันที่ห้าก็จะเป็นการเลี้ยงโคนมนะคะ สุดท้ายอันที่หกก็จะเป็นในเรื่องของไม้ผลพันธุ์ดีและหายากค่ะ
อืมเรียกได้ว่ามาที่นี่ครบวงจรเลยใช่ไหมครับพี่เฟียส
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้แอบ ได้ยินว่าอ่าศูนย์การเรียนรู้แรกคือการปลูกผักปลอดภัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะบอกว่าที่บ้านซื้อกินเหมือนกันครับซื้อผักจากที่เนี่ยไปกินเหมือนกันจะบอกว่าเยี่ยมมากครับผักที่นี่ทีนี้อยากรู้ว่าตรงเนี้ยครับทางโรงเรียนของเราเนี่ยสนใจการปลูกผักปลอดภัยอะครับพี่เฟียสทีนี้อยากจะสอบถามว่าถ้าเราจะมาเรียนรู้เนี่ยเราต้องเรียนรู้หัวข้ออะไรบ้างหรือความองค์ความรู้อะไรที่เราจะต้องนำมาใช้ที่นี่บ้างครับพี่เฟียส
อ่าการปลูกผักปลอดภัยของเราเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของสารเคมีนะคะ แล้วก็ใช้อินทรีย์เป็นหลัก อินทรีย์ของเราก็ทำมาจากธรรมชาติ ก็ใช้เศษผักผลไม้ แล้วก็สมุนไพรมาทำยานะคะ ก็ใช้ในโครงการทำเองใช้เองค่ะ แล้วก็บริโภคเอง แล้วก็จำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจในเรื่องของผักปลอดภัยค่ะ
อืมทีนี้ผักที่เนี่ยครับพี่เฟียสมีกี่ประเภทครับที่เราปลูกกันภายในศูนย์การเรียนรู้อะครับ
ค่ะ ผักของเราก็จะมีผักประเภทหนึ่งใบผักใบนะคะสองผักดอกสามผักผล ก็จะมีสามประเภท ส่วนผักใบเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมของท้องตลาดก็จะมีคะน้าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะของศูนย์ชัย รองมาก็จะเป็นกวางตุ้งต้น กวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็ชุงฉ่าย ชุงฉ่ายเนี่ยแนะนำต้องทำต้มตับฉ่ายจะอร่อยมาก คนจีนจะชอบ แล้วก็จะมีที่เฉพาะที่ศูนย์ชัยนะของบางมูนาค
อืม
ต้นจะอวบใหญ่ แล้วก็จะเหมาะปลูกในช่วงฤดูหนาว
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีถั่วเป็นไม้ค้าง ถั่วฝักยาว แล้วก็มีบวบเหลี่ยม มีฟักนะคะ แล้วก็มีฟักทอง แล้วก็มีผักลงเรือนก็จะเป็นพวกดอก พวกก็จะมีเห็ดนางฟ้า แล้วก็ตามด้วยดอกไม้จีนค่ะ
เรียกได้ว่าถ้านักเรียนมาที่เนี่ยไม่ใช่ได้แค่กระบวนการในการปลูกใช่ไหมครับจะส่งเสริมให้เขาเป็นผู้ประกอบการได้ด้วยใช่ไหมครับพี่เฟียสคือเราสามารถทำกินเองทำขายปลูกไว้แล้วก็เอาออกไปขายจำหน่ายได้เป็นอ่ารายได้ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่
ทีนี้อ่า
ค่ะ
โอเคครับ
ที่นี่ก็จะส่งเสริมในเรื่องของการปลูกผักทานเอง แล้วก็สร้างรายได้จากสิ่งที่เราปลูกนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักค่ะ
อืมทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรานำเด็กมาเนี่ยครับจะมีผักประเภทไหนไหมครับพี่เฟียสที่เราจะอยากให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เป็นพิเศษ
ถ้าพูดถึงเรื่องผักก็จะเน้นผักใบเนาะ จริงๆผักไม้ค้างก็เด็กก็ทำได้ แต่เพียงแต่ว่าเด็กจะต้องทำไม้ค้าง ทำค้างค้างให้ไม้เขาเลื้อยค่ะ แต่ก็ถ้าที่นี่ก็จะสอนเด็กปลูกมะเขือ ปลูกพริก ปลูกคะน้า ปลูกกวางตุ้ง อะไรที่ไม่ยากเกินไป แต่ว่ามันจะเป็นพืชที่ใช้ระยะเวลานานนิดนึงก็ สี่สิบห้า วันหรือ สี่สิบ วันค่ะ
ครับทีนี้ถ้าเด็กมาแล้วเนี่ยสารอินทรีย์เนี่ยเด็กก็จะได้เรียนรู้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่เฟียสว่าจะต้องทำอย่างไรที่ที่จะเอามาบำรุงผักของเรา
ค่ะ ก็ ก็จะมีเน้นในเรื่องของการทำผัก ในเรื่องของที่เราใช้สารเคมีเนาะ ให้มันลดลง แล้วก็ใช้อินทรีย์เพิ่มมากขึ้น ก็คือเราจะมีพอดสอง พอดเจ็ด พอดสองนี่ทำจากผักผลไม้ เปลือกหอย เปลือกไข่นะคะ แล้วก็ อาหารเศษอาหารที่เหลือหัวปลาก้างปลาใช้ได้หมด ส่วนพอดอเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นยาก็จะใช้ปุ๋ยที่มาจากใช้จากสารสมุนไพรเป็นหลักก็จะมี บอระเพ็ดฟ้าทลายโจรพริกข่าตะไคร้ที่มีรสฝาดเฝื่อนเผ็ดเอามาทำเพื่อไว้ไล่แมลงค่ะแต่สูตรที่เราทำอ่ะไม่ใช่มีแค่สองสูตรนะคะเรามีอีกเป็นสิบสิบสูตรที่เยอะมากซึ่ง เราก็ได้ถ่ายทอดให้กับชาวบ้านและเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนรู้หลายหลายหลายคณะแล้วค่ะ
อืมครับผม ฟังแล้วน่าสนใจมากครับพี่เฟียสเราจะไปดูสถานที่จริงกันเลยดีไหมครับ
ดีค่ะดีค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูของจริงแล้วเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะอันนี้จะเป็นแปลงผักที่เราปลูกนะคะผักก็ปลูกตามฤดูกาลที่ให้เหมาะสมกับท้องตลาดที่ต้องการผักด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวของเราจะไม่ได้ห่อนะคะเป็นผักกาดขาวแบบ
อืม
แบบธรรมดาก็คือเอาไว้ทำต้มจืดได้เอาไว้ ทานดิบก็ได้นะคะเป็นเครื่องเคียงส่วนด้านนี้จะเป็นกวางตุ้ง ต้นนะคะ
ครับผม
ฝั่งนู้นก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ข้างหน้าก็จะมีคะน้าของเรามีคะน้าเห็ดหอมด้วยนะคะแล้วก็คะน้าฮ่องกงคะน้าฮ่องกงก็จะมีดอกที่เป็นเอกลักษณ์บางคนเขานึกว่าคะน้าแก่จริงไม่ใช่คะน้าแก่นะมันคือคะน้าคะน้าพันธุ์ของเขาดูความว่ามันอินทรีย์ไม่อินทรีย์เห็นไหมคะแมลงยังอยู่กับเราได้อะค่ะ
อืม ใช่ครับพี่เฟียส
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผักที่ที่เราปลูกแล้วก็ใช้ปุ๋ยใช้ยาที่เราทำเองโดยเฉพาะดินสังเกตได้เลยว่าดินค่อนข้างซุย แล้วก็เราจะใช้อีกตัวหนึ่งมาช่วยในเรื่องของเพิ่มในการงอกของเมล็ดผักนะก็ค่ะก็คือฟางฟางฟางข้าวเนี่ยแหละค่ะ
ฟางนี่คือจะเป็นตัวเก็บน้ำไว้ด้วยใช่ไหมครับพี่เฟียส
ใช่ค่ะเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยป้องกันเรื่องของนกที่จะมาจิกแมลง
อ๋อ
จิกนกอ่านกที่จะมาจิกเมล็ดของเราด้วยค่ะ
อันนี้นี่ อายุนี่เขาสามารถ ตัดได้ไหมครับพี่เฟียสตอนอย่างอย่างข้างหน้านี้ตรงนี้
อ่าแปลงอย่างเงี้ยเราใช้แปลงแบบชนิดเราหว่านนะคะดังนั้นเราจะเลือกตัดอันไหนต้นไหนใหญ่เราก็จะตัดต้นใหญ่ต้นเล็กเราก็จะเลี้ยงต่อคือไม่ได้ตัดโละแปลงทั้งหมดซะทีเดียวเพราะว่า เรา เราก็จะมีผักใหญ่เราก็จะผักใหญ่ไปขายก่อนผักเล็กเราก็จะเลี้ยงต่อไปเพื่อให้เขาโตขึ้นจะได้มีราคาเพิ่มมากขึ้น
ดูแล้ว สดน่ากินมากครับพี่เฟียสคือมันไม่ได้ต่างจากไอที่เขาใช้สารเคมีเลยแต่บางเผลอๆอาจจะสดกว่าด้วยครับพี่เฟียสผมดูจาก
ค่ะ
ต้นมันแล้วรู้สึกว่ามันจะ มีความกรอบๆน่ากินครับพี่เฟียส
ใช่ใช่มีความกรอบผักของเราสดนะคะถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของความสดนะคะการซื้อผักตลาดกับผักโครงการเนี่ยผักของโครงการเราเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวเอ่อสามารถเก็บได้มากวันกว่าแล้วก็ความสดความหอมความหวานอร่อยเนี่ย
อืม
สู้ผักของโครงการไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญ ชาวบ้านเนี่ย ต้องการมากแล้วเราเวลาเอาผักไปขายเนี่ยไม่เคยเพียงพอต่อลูกค้าที่มีความต้องการในแต่ละวันส่วนมากจะไม่เคยพอ สังเกตผักเรานะคะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีใบพุนๆมั่งก็ตามสภาพค่ะ เพราะมันเป็นผักอินทรีย์เนาะ แมลงก็ต้อง
อันนี้แหละคือเอก
ต้องต้องมากินแน่นอน
สัญลักษณ์ที่บอกว่ามันสดจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เห็นพี่เฟียสบอกว่าผักที่ศูนย์เนี่ยจะสามารถเก็บได้มากวันกว่าผักทั่วไปที่ใช้สารเคมีคือตรงนี้
คือผักของเราเวลาเราอย่างของพี่เองพี่ก็ทานผักในโครงการเนาะ
อืม
โดยปกติจะทุกวันที่ต้องซื้อผักในโครงการกลับบ้าน พี่เอากลับไปเนี่ยบางทีซื้อบางทีซื้อหลายชนิด แล้วก็ไปเก็บไว้ แล้วบางทีจังหวะเราไม่ได้อยู่บ้านทุกวัน บางวันเราออกไปทำงานต่างจังหวัด บางทีต้องไปโครงการอื่นไปช่วยน้องที่โครงการอื่นด้วย เราก็ซื้อผักคาไว้ กลับมาผักก็ยังเขียวใช้ได้ อาจจะมีบ้างเหลืองบ้างนิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่ก็ดีกว่าผักตลาด ถ้าผักตลาดซื้อไปเนี่ย วันหรือสองวันก็เริ่มเหลืองเริ่มเน่า และที่สำคัญความเน่าของเขาเนี่ยมันเหม็นมาก เหมือนเหม็นกินยาค่ะ
แสดงว่าผักของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้นานกว่าใช่ไหมครับ
ได้ ใช่ค่ะ ได้หลายวันได้ประมาณสี่ห้าวันได้
แสดงว่าตรงเนี้ยมันมาจากการที่เราใช้สารอินทรีย์ที่เป็นธรรมชาติจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ และที่สำคัญคือผักเราใหม่ ตัดเช้าขายเช้า ไม่เหมือนผักตลาดคือตัดเช้าขายอีกวันหนึ่ง
<laughs> คือเขาจะเหลือไว้ไปขายต่อต่อแต่ของเรานี่คือ
ใช่
ออเดอร์
ตามออเดอร์ใช่ขายหมด
ขายหมดใช่ไหมครับ
แล้วเรามีผักส่งโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ทีนี้ อืม
โรงพยาบาลเขาจะรับซื้อผักเพื่อที่จะไปปรุงให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลค่ะ
ก็คือจะเขาจะนำเข้าจากผักตรงนี้ที่มันปลอดสารและเพื่อไปให้ผู้ป่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่เฟียสบอกว่ามีกะหล่ำอ่ามีคะน้าเห็ดหอมคือเป็นคะน้ามันแตกต่างจากคะน้าทั่วไปยังไงครับพี่เฟียส
คะน้าเห็ดหอมจะต้นจะใหญ่จะสั้นกว่า แต่จะมีความกรอบมีความหวานอร่อยกว่าผัก คะน้าชนิดอื่น แต่ถ้าจะอีกอันนึงที่อร่อยอีกอันนึงที่ไม่แพ้กันคือน้าฮ่องกงก็ที่มีดอกที่พี่บอกมีดอกออก
อืม
บางคนเขาจะคิดว่าคะน้าแก่จริงๆไม่ใช่คะน้าแก่ แต่อันนั้นน่ะอร่อยมากผัดน้ำมันหอยแล้วก็ใส่เห็ดหอมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใส่เนื้อก็อร่อย
ครับผม ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เฟียสเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้มาให้ความรู้ถือได้ว่าวันนี้ได้ความรู้เต็มที่จริงๆครับซึ่งเราเนี่ยได้ข้อคิดมากมายครับและตัวผมเองเนี่ยได้ข้อคิดเลยที่ว่าจะไปสร้างแรงบันดาลใจไปจุดประกายการเรียนรู้กับเด็กๆว่า เฮ้ยปลูกผักปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เราลงมือทำเรามาศึกษานิดเติมนิดเติมหน่อยเงี้ยครับเราสามารถลงมือทำได้จริงๆแล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เฟียสเป็นอย่างสูงเลยครับและหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งครับพี่เฟียส
ค่ะ ยินดีค่ะก็ศูนย์ชัยก็ต้องขอขอบคุณทางคณะนะคะที่ที่ที่ได้เข้ามา
ครับผม
ให้เราถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะก็หวังว่าเราน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับโรงเรียน ทุกโรงเรียนนะคะก็ต้องขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ